กันเลย โอ้ยละลายหรือยังกุ้งสันอ้ายแข็งโป๊ะแม่ เอาไว้ก่อน แซ่บๆจ้ะ ขนมจีนซื้อไว้แต่เมื่อวาน วันนี้ผักกิน ผมชอบกินผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งที่เกิดจากธรรมชาติ เดี๋ยวนี้เขานิยมปลูกต้นไม้กัน กินผักบุ้งไปสักก่อนเด้อ ผักก็มีขายเยอะผักออร์แกนิกก็มีแต่ยังไม่ได้ตลาดค่ะวันนี้ หืม I love TikTok I love TikTok TikTok บอกว่า ปักตะกร้า ไม่มีสินค้าไม่ได้มันก็มีแหละแต่ก็ใช้งานอยู่นะคะ TikTok ขา ตอนนี้ใช้งานอยู่ค่ะ ขาตั้งโทรศัพท์ใช้งานอยู่นะคะ I love TikTok ช่างแบบเล่น TikTok เนี่ยตั้งแต่ยังไม่ค่อยมีกฎนะตั้งแต่ยังไม่มีขายสินค้า พอเรา พอเราแนะนำคนมาเล่น TikTok มากขึ้นแล้ว กฎระเบียบก็เยอะขึ้นเนาะ ก็แค่ก็แค่จะแนะนำสินค้าดีๆให้กับเพื่อนๆพี่ๆพ่อๆแม่ๆน้องๆว่าขาตั้งกล้องอ่ะสี่ร้อยกว่าบาทหรือว่ามันไม่ให้พูดว่ะ เกือบห้าร้อยไหมจ๊ะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหลือร้อยกว่าบาทเองเหลือร้อยแปดสิบเก้าบาทเองผมกดสั่งซื้อแล้วมันก็เป็นนายหน้าด้วยนายหน้าขายสินค้าด้วยเขาบอกว่า ถ้าจะขายก็ต้อง มีสินค้าวางสั่นก็ว่างอยู่นี่เด็ว่างอยู่นี่เด็ก็ว่างอยู่โทรศัพท์นี่ดีจ้า <laughs> ชอบเอาดอกสูเออก็แนะนำแล้วก็กดเข้าไปกดซื้อในตะกร้าเลยนะจ๊ะ ของดีมันต้องพูดเยอะนะ ขอหน้าจอเปิดค่าการมองเห็นให้แม่หน่อยนะคะ แซ่บๆจ้ะ เป็นคนกินสวดๆนะคะขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ถ้าดูแล้วไม่สุภาพ แต่จะบอกว่าแซ่บมากแม่ แซ่บเด้อแซ่บ แซ่บหลายจ้ะ กุ้งกุ้งสด ปลาร้า ปลาร้าต้มสุกแล้วนะคะ รสชาติ นั่งกินคนเดียวจะห่วงสวยเลยเนาะ กินแบบสวยหวานสุด <laughs> อีกหนึ่งโมเมนต์ของช่างทำผม ปวดขาเดินเยอะ อีกหนึ่งโมเมนต์ของช่างเสริมสวยค่ะ ก็คือกินแซ่บค่ะ ปักหมุด ปักหมุดตะกร้า ขาตั้งกล้องขาตั้งโทรศัพท์ จะเอาปลาร้ามาวางเลิศ <laughs> อืม ขอบคุณเหมือนกันจ้ะ ขอบคุณสำหรับการเคาะหน้าจอค่ะ เคาะหน้าจอหน้าจอเคาะหัวใจให้ช่างแหม่มหน่อย ผู้อื่นสิได้เห็นนะนะจ๊ะ TikTok มันชอบให้เรามีปฏิกิริยาร่วม ให้ไปสู้สู้หน้าจอมันนะจ๊ะมันมาระบบสัมผัสจาก TikTok อยากให้จับอยากให้บายหน้าจอตัว เคาะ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 หน้าจอ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ บางทีก็ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่แต่มันซื้อกุ้งมาแล้วมันไม่อยากไม่อยากได้หลายวันกุ้งสด ซื้อกุ้งมาหลายวันซื้อกุ้งมาเมื่อวาน แล้วก็มันก็เป็นกุ้งสดด้วยค่ะ ก็ไม่ได้อยากกินสักเท่าไหร่หรอก เมื่อวานเราเมื่อวานเรากินเบียร์ตอนเที่ยงทุ่มหนึ่ง มอยกันหรอกหลับปุ้ย ไม่เคย ไม่เคยอยู่ทำเนี่ย ตื่นเช้ามาลูกค้า ลูกค้าทัก Good morning มันก็ตื่นเช้าอยู่แล้วแหละมันก็เลย Good morning ลูกค้าบอกว่า ไม่ใช่สิ Good night ผมก็เลยถามว่าทำไม Good night ลูกค้าบอกว่าเพิ่งนอนเมื่อเช้าอืมแสดงว่าเมื่อคืนดื่มดื่มตอนดึก คงดื่มคงดิ้งกันประมาณ ห้าทุ่มเที่ยงคืนอะไรเงี้ย เลิกงานดึก เดี๋ยวนอนเช้า ช่างแหม่มก็เลยว่าช่างแหม่มอ๋อช่างแหม่มนอนตั้งแต่หัวค่ำค่ะเพราะว่ากินเบียร์ตอนเช้าตอนเที่ยง ไม่นอนครับตอนเที่ยง อืมไม่เคย โอเคถ้าเทศกาลก็กิน หกโมงหกโมงยังง่วงแล้ว สวัสดีค่ะฝากเคาะหน้าจอให้หน่อยนะคะ TikTok เขาชอบให้เรา TikTok เขาชอบให้เราพูดคุยกันค่ะ จะจะบอกอย่างเนาะ กุ้งกุ้ง กุ้งกุ้งสดมันซื้อมาแล้วมันก็มาแกะแช่น้ำส้มสายชูก็กรอบ ก็ถ้าไม่แช่ถ้าไม่ล้างด้วยน้ำส้มสายชูมันก็ไม่ค่อยกรอบสักเท่าไหร่แต่มันกรอบ ผักบุ้งนา เพื่อกินริมรั้ว ไม่ค่อยอยากกินนะ กุ้งมันสด เลยต้องกินแต่ ก็เลยจะเลือกกินแต่กุ้งนะวันนี้ กุ้งประมาณยี่สิบยี่สิบกว่าตัวมั้ง ผักบุ้งก็เริ่มเหี่ยวละ กระจินก็เริ่มเหี่ยวละ เกิดจากธรรมชาตินะก็เหี่ยวไว มะนาวลูก เอ้ลูกนี้มันเปลือกขม จุ้ง กุ้งหมดนี้เข้าไปละ สามโต หนึ่ง สอง สาม เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ Oh my god.